สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินวิวสวยๆกันอีกแล้วนะครับผมเป็นพื้นที่เขียวขจีนะครับ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส ด้วยวิวหลักล้านในราคาแค่หลักแสนเท่านั้นนะครับ มาชมพื้นที่กันก่อนได้ครับผมได้สัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติครับผม ที่ดินอยู่เขตรอยต่ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก กับอำเภอพิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินติดถนนสองด้านครับผม เริ่มต้นที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อไร่นะครับ ถึง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ที่ดินมีหลายแปลงนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ไร่นะครับ มี สี่ แปลง วิวภูเขาติดถนนติดคลองส่งน้ำนะครับผม มีเสาไฟผ่านหน้าแปลงเลยนะครับ ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีนะครับผม ที่ดินดีอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนเกษตรโคกหนองนา หรือเก็บเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับผม แบ่งขายราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เนื้อที่ สี่ร้อยถึงแปดร้อย ตารางวาขึ้นไปครับผม โฉนดเป็นนสสี่จนะครับ ค่าโอนค่าภาษีนะครับ ฟรีนะครับผม ติดถนนสองด้านกันเลยนะครับ ในโครงการกว้าง แปด เมตรนะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าให้ทุกแปลง น้ำประปาเข้าถึงให้ทุกแปลงนะครับ นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่นายหน้า ไม่ใช่เจ้าของนะครับผม เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ของเจ้าของผมใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ